สวัสดีครับ พบกับผมเซลเต้ยนะครับ วันนี้อยู่ที่โตโยต้านครธนสาขาถนนเทพารักษ์นะฮะจะพาคุณลูกค้าเนี่ยที่กำลังสนใจมองหารถอเนกประสงค์นะครับสำหรับครอบครัวรถคันนี้นั่งได้สามแถวนะฮะแล้วก็ยกสูงขึ้นมาจากรถเก๋งปกติด้วยนะครับนั่นก็คือ VELOZ นั่นเองนะครับเรามีสองรุ่นสำหรับรุ่นสมาร์ทนะครับเริ่มต้นที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท และรุ่นที่จอดอยู่ข้างๆของผมเนี่ยเป็นรุ่นพรีเมียมราคาอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับมีด้วยกันสี่สีสีขาวมุกเพิ่ม เจ็ดพัน แล้วก็สีดำสีบรอนซ์เงินแล้วก็คันนี้สีแดงนั่นเองนะครับเดี๋ยวไปชมกันนะครับว่าคันนี้แถมอะไรกันบ้างนะครับและสำหรับลูกค้าที่กำลังเริ่มมองหา หาข้อมูลนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ผมมีใส่รายละเอียดไว้ที่ด้านล่างให้กดตรงเพิ่มเติมนะครับระหว่างดูคลิปไปจะมีรายละเอียดข้อมูลสเปคสรุปแบบคร่าวๆรวมทั้งมีอัตราการดาวน์แล้วก็การผ่อนชำระให้ชมด้วยนะครับเดี๋ยวไปชมตัวรถกันต่อครับผมนะฮะด้านหน้า เด่นๆเลยที่เห็นก็คือเราจะแถมชุดแต่ง Foresta นะครับตัวนี้ซึ่งลูกค้าเลือกแบบนี้เรามีให้เลือกหลายแบบด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยจะเห็นว่าจุดเด่นคือสีดำแล้วก็ตัดกับสีเทามีคาดแดงด้วยแล้วก็มีสัญลักษณ์โลโก้ Foresta ตรงนี้ด้วยนะฮะ มีสติกเกอร์ติดด้านข้างนะครับเพิ่มความสวยงามแล้วก็ที่สำคัญเลยตัวนี้นะครับ อัปเกรดให้ดูแบบสปอร์ตบึกบึนขึ้นนั่นก็คือทำสีหลังคาดำนั่นเองนะครับตัวนี้หลังคาดำสวยงามมากแล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยก็จะทำเป็นสีดำเงาด้วยนะฮะ อ่าถ้าชอบสปอร์ตสปอร์ตดุๆแบบนี้นะครับ แจ้งเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวไปชมด้านข้างกันต่อนะครับกับชุดแต่ง Foresta ตัวนี้ อ่านะฮะ มีสีดำเทาแล้วก็คาดแดงนะฮะ ฟิล์มที่แถมเป็นฟิล์มเซรามิกรับประกันเจ็ดปีพร้อมกันศาสตร์โตโยต้าแท้แล้วก็กันรอยมือจับนะฮะแบบ Kevlar ดูสปอร์ตแล้วก็มีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ยางกันกระแทกนะครับเวลาเราเปิดประตูมาเนี่ยก็จะช่วย ป้องกันได้นะฮะไปชมด้านหลังกันนะครับ อ่าลองดูหลังคาด้านหลังนะครับ อ่าทำสีหลังคาดำดูดุดันสวยงามนะฮะแล้วตัวนี้ด้านท้ายนะครับจุดเด่นของด้านท้ายตัวนี้อัปเกรดนะครับเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้า สามารถเตะเปิดได้ด้วยนะครับเพิ่มความสะดวกสบายมากขึ้น ด้านหลังนะครับชุดแต่ง Foresta อ่านะฮะเป็นแบบท่อคู่ด้วยนะครับ โอเคไปชมในตัวรถกันตัวนี้ติดตั้งพรม หก ดี เลือกสีเลือกลายได้นะครับมีถาดวางของท้ายรถแล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่เห็นจากภายนอกนะครับภายในของเขาเป็นสีแดงเหมือนกันนะครับเดิมเนี่ยเป็นเบาะดำนะครับหนังผสมผ้าอันนี้ลูกค้าเลือกอยากได้เป็นเบาะหนังสีแดงนะครับเราก็เปลี่ยนให้ตามชอบเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปชมข้างในตัวรถกันแบบเต็มๆดีกว่า นี่นะครับชมด้านในกันเลยนะฮะด้านล่างจะเห็นเด่นๆคือพรม หก ดี นะฮะแล้วก็เบาะนะฮะสีแดง สวยงามนะครับของจริงสวยงามอยากให้มาดูเลือกสีได้ด้วยนะครับว่าอยากได้สีไหนแบบไหนนะครับ แล้วก็ตัวที่ติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมก็คือกล้องบันทึกภาพหน้าหลังนะครับผมคอยบันทึกภาพเหตุการณ์ นะฮะอ่า เดี๋ยวกล้องลองไปดูพรม หก ดี ด้านหน้านิดนึงนะครับ ตำแหน่งของผู้ขับขี่นะครับแล้วก็ตำแหน่งของผู้โดยสารคู่หน้านะฮะ ก็ทำให้รถเนี่ยดูสวยงามขึ้นนะฮะและพรมตัวนี้น้ำหนักเบาด้วยสามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้ง่ายนะฮะ เรียบร้อยสำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่สนใจอยู่ตอนนี้นะฮะแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่เราแถมให้คันนี้นะฮะตัวนี้ก็จะเป็น ฝาครอบเครื่องนะครับ ปกติเนี่ยถ้า standard จากโรงงานจะไม่มีฝาครอบตัวนี้นะฮะตัวนี้ก็ติดตั้งให้ลูกค้าด้วยนะครับก็คือจะเพิ่มความเรียบร้อยแล้วก็เพิ่มความสวยงามด้วยนะฮะ สำหรับคันนี้ก็ถ้าใครชอบแบบนี้นะครับสไตล์การแต่งแบบนี้ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับเซลเต้ยโตโยต้านครธนพร้อมให้บริการอยู่ที่ถนนเทพารักษ์กมเก้าทุกวันนะฮะรวมทั้งสามารถที่จะสอบถามจองเข้ามาทางออนไลน์โอนเงินจองเข้าบัญชีบริษัทโตโยต้านครธนเลยนะครับแล้วก็อยากได้ชุดแต่งแบบไหนนะครับมีแบบส่งให้เลือกเบาะหนังแบบไหนแจ้งเข้ามาได้เลยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ